สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับประเด็นนะครับในเรื่องของ จีนนะครับกับสหรัฐนะครับความขัดแย้งรอบใหม่ก็ดีนะครับเรื่องของมหาอำนาจเก่าอย่างสหรัฐนะครับแล้วก็อำนาจเกิดใหม่ที่พังงาดขึ้นมาอย่างจีนเนี่ยเขาจริงๆเนี่ยจีนจะสา จะสามารถแล้วก็จะกล้าหรือเปล่านะจะช่วงชิงอำนาจกับทางสหรัฐนะครับก็จะมาคุยกันในประเด็นนี้เพราะเห็น ผู้รับชมหลายท่านเนี่ยนะครับก็มองประเด็นของจีนว่าจริงๆแล้วจีนนี่ไม่กล้านะครับอะไรหลายอย่างยังไม่สามารถทัดเทียมสหรัฐได้นะก็ดูเหมือนว่าคล้ายๆกับกลัวๆกล้าๆอะไรประมาณนี้นะครับ จึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับเพื่อผมจะมองนะครับว่าจริงๆแล้วนะนะมันจะเป็นอย่างไรกันแน่ว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยได้เลือกทางของตนเองแล้วหรือยังไม่เลือกนะ คือยังคิดอยู่อะนะครับแต่เราก็มองเห็นแล้วนะว่าจีนเนี่ย นะโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็มานะขู่สหรัฐหลายครั้งทีเดียว นะครับบอกว่านะอย่าเล่นกับไฟนะอย่าเล่นกับไฟเดี๋ยวไฟมันจะเผานะผู้เล่นไฟก็คือในประเด็นของไต้หวันนั่นเองซึ่งจีนมองว่าเป็นกิจการภายในของประเทศนะครับ ซึ่งก็เห็นว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยนะคุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนมาสองครั้งแล้ว ก็มีการเตือนกัน สำทับซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับว่าอย่าเล่นกับไฟ นะเดี๋ยวไฟมันจะเผาให้อะไรประมาณนี้ จนหลายคนอาจจะมองว่าจีนแค่ขู่นะจีนไม่กล้าเปิดศึกกับสหรัฐจริงๆนะจีนเป็นแค่ขู่นั่นเอง นะครับจริงๆแล้วก็คือไม่กล้านั่นเองเพราะหลายอย่างจีนไม่สามารถทัดเทียมสหรัฐได้นะครับ แต่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรามองก็ต้องบอกว่าขณะนี้นะขณะที่รัสเซียเนี่ยได้เลือกทางของตนเองแล้ว เพราะว่าการพูดคุยของประธานาธิบดีปูตินนะครับกับประธานาธิบดีโจไบเดนไม่สำเร็จผล นะในช่วง ปลายปีนะต้นปีที่ผ่านมานะครับในประเด็นยูเครน นะทำให้สุดท้ายเนี่ยประธานาธิบดีปูตินได้เลือกตัดสินใจแล้ว นะได้ เอ่อพูดว่า ขีดเส้นแดงเอาไว้ ว่าในกรณีของยูเครนนะถ้า ไม่ เขาเรียกว่า คือต้องการให้องค์การเนโต้เนี่ยไม่รับยูเครน นะแล้วก็ ยูเครนเนี่ยควรจะเป็นอิสระนะแต่ดูเหมือนว่านะจะข้ามเส้นแดงอะไรประมาณนี้ทำให้ประธานาธิบดีปูตินเลือกตัดสินใจ นะก็คือเลือกทางตัวเองแล้ว นะว่ารัสเซียเนี่ยนะเลือกทางของตนเองชัดเจนแล้วนะ บางท่านที่นะต้องการรายละเอียดแบบเจาะลึกตรงประเด็นนะครับเนื้อหาแน่นนะกระชับเวลาสำเนาไลน์อาจารย์เสกนะครับแนะนำนะครับ Concise of Money for People สรุปสาระสำคัญเรื่องเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับท่านที่ไม่ทราบว่าเงินกระดาษนะของท่านเนี่ยนะสร้างมาได้อย่างไร มันยังอิงกับทองคำหรือไม่นะประการใดค่าเงินของท่านด้อยค่าลงได้อย่างไรเนี่ยนะก็แนะนำนะคอร์สนี้สำหรับคนทั่วไป แล้วขอเจ็ดทิศทางสำคัญนะครับของแนวโน้มโลกนะครับในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองภูมิศาสตร์โลก ภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วก็ศีลธรรมจริยธรรมมนุษย์ แต่ทิศทางเป็นไปอย่างไรจะต่ำลงกว่านี้ไหม และใช้เวลากี่ปี เพื่อท่านไม่ประมาทนะครับในการรับมือ นะแล้วก็คอร์สใหม่ล่าสุดนะครับจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบระเบียบโลกเก่าปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด นะไซเคิลวงรอบวัฏจักรทำงานซ้ำๆอย่างไรในการเปลี่ยนระเบียบโลกเก่า แล้วก็มีระเบียบโลกใหม่ที่เกิดขึ้นมาอะไรเป็นแรงขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง นะท่านที่สนใจคอร์สไหนนะครับนะก็ลองดูตารางวันและเวลานะครับ อันนี้บอกนะครับเพื่อเปิดมุมมองของท่าน ด้วยความไม่ประมาท เพราะสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่ามันยังไม่จบ นะจุดต่ำสุดยังมาไม่ถึงนั่นเอง ดังนั้นสนใจคอร์สไหนนะครับก็ลองติดต่อนะสอบถามรายละเอียดนะเพิ่มเติมมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้า เพื่อเปิดมุมมองนะครับนะวิสัยทัศน์ของท่าน นะในประเด็น บริบทต่างๆนะที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ มันในที่สุดเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่าประธานาธิบดีปูตินก็เลือก นะเรียกว่าคุยกับประชาชนในประเทศนะคุยกับสภากลาโหมของรัสเซีย หลังจากที่คุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนคุยกับองค์การเนโต้แล้วไม่ work นะครับ ก็คือง่ายๆคือก็ยังให้สิทธิ์ยูเครนในการสมัครเข้านะเป็นสมาชิกนะขององค์การเนโต้ทำให้รัสเซียตัดสินใจนะครับ นะก็คือรัสเซียเนี่ยเลือกทางตนเองแล้วว่าจะทำสงครามนะในยูเครน นะหลังจากที่มีการนะประชุมกับ นายทหารนะสภากลาโหมมีการพูดกับสื่อมวลชนต่างๆในที่สุดนะครับนะทาง ประธานาธิบดีปูตินนะครับก็เลือกนะครับที่จะ รับรองนะสองสาธารณรัฐนะครับ เพื่อเป็นเอกราชนะครับนะ ของลูฮันส์แล้วก็ โดเนสนะครับ ในที่สุดนะครับก็เกิดศึกสงครามขึ้น นะในยูเครนอันนี้คือทางเลือกนะครับของรัสเซียที่ชัดเจน แล้วพอเกิดศึกสงครามในยูเครนซึ่งเป็นสงครามทางการทหารนะมันก็นำมาซึ่งปัญหาขัดแย้งนะมารุมมาตุ้มทางสงครามทางเศรษฐกิจด้วยเพราะรัสเซียถูกคว่ำบาตรนะครับจากทางด้านสหรัฐแล้วก็ ในสหภาพยุโรปนะก็สู้กันอยู่นะครับประเด็นของเศรษฐกิจนะครับถูกยึดเงินสำรองต่างๆนะครับแล้วก็ ทางรัสเซียก็ขู่นะในการปิดก๊าซนะไม่ขายก๊าซนะในสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ต้องเอาเงินรูเบิลเท่านั้นมาซื้อหรือใช้ทองคำมาซื้ออะไรนะก็สู้กัน ก็เป็นความชัดเจนนะครับว่ารัสเซียเลือกทางตัวเองแล้วนะว่า จะ เลือกที่จะ เป็นตัวของตัวเองนะเลือกที่จะกำหนดเส้นทางของตัวเองนะครับแล้วก็ เรื่องของยูเครนนะครับก็ไม่ยินยอมนะให้เป็นสมาชิกในองค์การเนโต้นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดปรากฏขึ้นนะครับ คำถามก็ย้อนกลับมานะว่าในประเด็นของจีนเนี่ยนะครับเขาได้เลือกทางของตนเองแล้วหรือยังนะหรือว่ายังไม่เลือกพูดง่ายคือยังแทงกั๊กอยู่หรือเปล่านะแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยได้เลือกแล้ว แล้วก็เป็นสัญญาณของการเปิดเกมแล้วนะครับ เพราะว่าในขณะที่นะมีสงครามมารุมมาตุ้มอยู่ในยูเครนเนี่ยนะรัสเซียก็เลือกจะเจรจานะสร้างสัมพันธมิตรนะครับกับทางจีนด้วย กับทางพันธมิตรในกลุ่ม บริกส์ ด้วยนะครับนะอย่างอินเดียอย่างเงี้ยนะมันทั้งสองชาตินี้ก็ให้ความร่วมมือรัสเซียในลักษณะของทางเศรษฐกิจนะมีการซื้อขายนะพลังงานนะก๊าซแล้วก็น้ำมันของทางรัสเซียนะนะแล้วขณะนั้นเองก็มีการประชุมนะที่เรียกว่า บริกส์ Summit นะครับในกลุ่มประเทศบริกอ่ะนะที่ประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แล้วก็แอฟริกาใต้นะก็มีการพูดคุยกันถึงประเด็นว่าจะหาเงินสกุลสำรองของโลกใหม่นะหรือว่าจะซื้อขายกันระหว่างกลุ่ม บริกส์ รวมถึง บริกส์ Plus นะครับด้วยเงินสกุลท้องถิ่นนะก็จะไม่ใช้ดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะหรือว่าจะใช้เงินสกุลสำรองที่จะสร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะแล้วก็จะมีการ back ด้วยทองคำอย่างเงี้ยมันสิ่งที่เกิดปรากฏขึ้นก็คือว่าเหมือนรัสเซียเนี่ยเลือกละนะเลือกทางเดินตัวเองแล้วว่าตัวเองนะจะขึ้นมาช่วงชิงอำนาจเพื่อจะกำหนดระเบียบโลกใหม่นะทางเศรษฐกิจการเงินด้วยก็มีการพูดคุยกันในการประชุมทางเศรษฐกิจต่างๆนะเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะ International Economic Forum ก็เทียบเคียงคล้ายๆกับ World Economic Forum นะครับที่ดาวอสนะแต่เพียงแต่วันนี้มันจัดทางฝั่งตะวันออกนะครับก็มีการพูดถึงการหาเงินสกุลสำรองนะครับในการประชุม บริกส์ บริกส์ Plus ก็มีหลายชาติที่สนใจนะครับที่จะเข้าร่วม บริกส์ Plus อย่างที่เราเห็นข่าวนะใหญ่อย่างเช่นตุรกีซาอุดิอาระเบีย อียิปต์ อินโดนีเซียนะครับก็หลายชาตินะครับที่สนใจนะอยากจะยื่นใบสมัครเข้ามาในกลุ่ม บริกส์ นะกลายเป็น บริกส์ Plus ไป ซึ่งของบ้านเราก็ถูกรับเชิญไปนะครับนะให้เข้าร่วมสังเกตการณ์นะให้เข้าร่วมฟังในการประชุม บริกส์ Plus นะเพื่อจะดูว่าสนใจหรือเปล่านะนี่ก็เป็นสิ่งที่นะก็เรียกว่าทั่วโลกจับตาดูนะว่าระเบียบโลกใหม่นะจะขึ้นมาแทนที่ระเบียบโลกเก่านะได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่าจีนเองเนี่ย ก็มีส่วนสนับสนุนรัสเซียอยู่ไม่น้อยนะครับถึงแม้จะไม่ออกหน้านะฮะหรือให้รัสเซียออกหน้าไปก่อนนะในสงครามยูเครนเกิดสงครามทางเศรษฐกิจนะกับทางด้านสหภาพยุโรปกับสหรัฐเนี่ยนะครับแต่จีนดูเหมือนว่ายังไม่ออกหน้านะแต่แล้วนะจนแล้วจนรอดนะครับก็มีการมาเยือนนะครับของประธานสภานะผู้แทนราษฎรสหรัฐนางแนนซี่เปโลซี่ก็แวะมาเยือนไต้หวันนะก็สร้างความเดือดดาลกับจีนนะจีนก็บอกแล้วอย่าเล่นกับไฟอย่าเล่นกับไฟแต่ดูเหมือนว่า ไม่แคร์นะเพราะว่าเป็นสิทธิเสรีภาพอะไรประมาณนี้นะก็เดินทางมา เยือนไต้หวันนะก็เลยทำให้จีนเนี่ยเดือดดาลนะครับก็ ปิดนะรอบเกาะไต้หวันเลยในการซ้อมรบ ก็ยิงขีปนาวุธนะครับข้ามไปข้ามมา เอาเครื่องบินรบนะครับบินเข้าไปเฉียดน่านฟ้าเอาเรือรบเนี่ยนะแล่นเข้าไปในน่านน้ำของไต้หวันเป็นเวลาหลายวัน นะจนมองว่าไต้หวันเป็น ส่วนหนึ่งอ่ะนะของอธิปไตยจีนนะซึ่งต่างชาติเนี่ยนะเข้ามายุ่งเกี่ยวไม่ได้ ก็มีการโชว์ขีปนาวุธนะความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวด hypersonic missile นะตงเฟิงสิบเจ็ด นะครับ ก็แสดงให้ชาวโลกเห็น นะแต่ว่าคำถามคือจีนเนี่ยได้เลือกทางตนเองแล้วหรือยังหรือยังไม่เลือกนะเพราะหลายคนจะมองว่าจีนทำแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับผู้ใหญ่รังแกเด็กก็คือจีนไปรังแกไต้หวันอะไรประมาณนี้แต่พอเจอสหรัฐจริงเนี่ยไม่กล้า อย่างนางแนนซี่เปโลซี่มาทำไมไม่เอานะไอ้เครื่องบินรบเนี่ยบินขนาบนะเลยประมาณนี้ ไอ้ที่จีนเองก็เลือกวิถีทางนะในการซ้อมรบจริงใช้อาวุธจริง ยิงขีปนาวุธจริงนะโชว์เทคโนโลยีของตัวเองนะครับจนหลายคนก็คิดว่าจีนก็แค่ขู่ เอาจริงๆไม่กล้ากับสหรัฐอ่ะแต่ว่าเทคโนโลยียังไม่ทัดเทียม นะครับเครื่องบินรบอะไรต่างๆก็น่าจะยังไม่ทัดเทียมสหรัฐ ซึ่งผมก็บอกว่าก็แล้วแต่ต่างมุมมองนะครับว่าใครจะมองแบบไหน บางคนก็มองแบบเป็นเกมหมากรุก นะบางคนก็มองเป็นเกมแบบหมากล้อมนะก็จะเป็นเกมแบบไหน แต่ผมเชื่อว่าในที่สุดเนี่ย นะในมุมมองส่วนตัวผมนะครับผมว่ามองในที่สุดเนี่ยจีนคงจะมีหลาย option นะ แม้แต่การรบขั้นสูงสุดก็เตรียมพร้อมนะก็แปลว่าไม่ประมาทนะ เพราะว่าถ้าทางสหรัฐเนี่ยนะจะเข้ามาจริงๆเนี่ยนะก็คิดว่าจีนเนี่ยนะพร้อมรบขั้นสูงสุด เพราะว่าทางรัฐมนตรีนะต่างประเทศของจีนนะครับในหวังยี่ก็บอกเตือนว่าอย่าเล่นกับไฟ นะเพราะว่าถือว่าสหรัฐเนี่ยได้เข้ามาเล่นกับไฟแล้วนะก็จะได้รับบทลงโทษอะไรประมาณนี้ แล้วรวมถึงจีนก็ขยับขยายการซ้อมรบนะครับไปทางตอนเหนือ นะในทะเลเหลืองแล้วก็ทะเลป๋อไห่ของจีน ก็แสดงว่าซ้อมรบใกล้น่านน้ำของประเทศตัวเองนะในกรณีที่เกิดการรบกันจริงๆนะกับทางสหรัฐและพันธมิตรเนี่ย ก็บอกว่าจีนเตรียมพร้อมนะครับสำหรับผมนะไม่อยากให้เกิดขึ้นนะสงครามโลก มหาสงครามแต่ก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสอยู่ไม่น้อยส่วนตัวผมตอนนี้มองว่า มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเกิด นะครับนะก็เล่าสู่กันฟัง ว่าจีนเลือกทางตนเองแล้วหรือยังไม่เลือกผมเชื่อว่าเลือกแล้ว นะแต่ว่าเป็นการเลือกแบบไม่เหมือนนะที่หลายคนคิดอ่ะ คือบางคนจะมองเหมือนหมากรุก นะซึ่งเป็นลักษณะของสไตล์ตะวันตก ลุกคืบกินอะไรประมาณนี้ แต่จีนดูเหมือนว่าจะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งนะในภูมิภาคของตัวเอง พูดง่ายๆคือจีนคงไม่เอาเครื่องบินนะไปใส่เรือบรรทุกเครื่องบินแล้วก็แล่นไปในน่านน้ำประเทศอื่นนะเพื่อจะไปรบกัน นะครับแต่ว่าจะปกป้องในมาตุภูมิของตัวเองอ่ะในกรณีที่ ถูกรุกรานนะครับแทรกแซงกิจการภายในจากทางด้านตะวันตก นะครับผม โดยส่วนตัวแล้วมองเห็นว่าจีนน่าจะเตรียมพร้อมขั้นสูงสุด แม้แต่เรื่องของการศึกสงคราม ก็ไม่อยากให้ถึงวันนั้นนะครับ แต่ดูเหมือนว่าระยะเวลานะบริบทต่างๆนะมันก็จะบีบไปในทิศทางเช่นนั้น อันนี้ก็คือกฎของสัจธรรมนะครับแล้วกฎไตรลักษณ์คือทุกอย่างมันเกิดมาจากเหตุนะมันก็ไหลเลื่อนไปตามเหตุ เพราะบริบทต่างๆที่ผมมองเห็นนะทั้งปัญหาเศรษฐกิจการเงินนะผลประโยชน์ต่างๆมันหดตัว มันก็บีบไปสู่จุดที่ต้องวัดกัน นะจุดตัดกันของระเบียบโลกเก่าโลกใหม่ ซึ่งผมก็มองจากบริบทแล้วก็อยู่ในช่วง สามถึงห้า ปี อันนี้คือสิ่งที่ผมมองและคาดการณ์ไว้นะครับ ก็ขอให้ฟังหูไว้หูแล้วกันนะโดยโดยมุมมองส่วนตัวผมเชื่อว่าจีนเลือกทางตนเองแล้วแต่เลือกในสิ่งที่หลายคนอาจจะคิดว่าจีนไม่กล้านะแต่ถ้าเกิดขึ้นผมก็เชื่อว่าหลายคนก็ไม่อยากให้เกิดมหาสงครามโลกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับทั่วโลกก็โฟกัสนะครับไปเรื่องของอาหารนะครับนะเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร Food Security นะครับเครือข่ายคลังอาหารก็มุ่งสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อรองรับภาวะวิกฤตนะครับมุ่งพัฒนากลุ่มเกษตรกรช่วยเกษตรกรพัฒนาชุมชนแล้วก็ส่งเสริมชุมชนพัฒนาประเทศไทยนะครับก็เกิดพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้สร้างสิ่งแวดล้อมปลอดภัยอินทรีย์นะครับแล้วก็มีรายได้พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับมันท่านที่นะดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าท่านเชื่อว่าสุขภาพดีก็มีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานก็มีพละกำลังในการทำการงานในทุกเพศทุกวัยทุกวันนะครับสำหรับท่านและครอบครัว ก็แนะนำนะครับอาหารออร์แกนิกอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับก็มีอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับก็สอบถามได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับคุณหนึ่งเพื่อนอาจารย์เสกนะครับก็อย่าลืมแฮชแท็กอาจารย์เสกด้วยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์ด้วยก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท คิงดอมออร์แกนิกเน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับและขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายนะที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ไปตกผลึกความคิด โดยมุมมองส่วนตัวผมนะ ก็เตรียมตัวพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ด้วยความไม่ประมาท แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ